ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency All New Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Variety Talk Show สาระดีๆก่อนนอนนะครับกับรายการเรื่องจริง Night Life คืนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับไอดอลรุ่นใหญ่ นักเพาะกายวัยเก๋านะครับอย่างที่ใครหลายๆคนบอกนะครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับหลายคนนะครับยกให้เขาเป็นยอดมนุษย์สุดสตรองที่ดูแลร่างกายอย่างดี กล้ามฟิตหุ่นเฟิร์ม และที่สำคัญนะครับใจของเขาแกร่งยิ่งกว่ากล้ามอีก เพราะว่าเขากลับมารักตัวเองนะครับหลังจากประสบพบเจอปัญหาในชีวิตนะครับเครียดหนี้กว่า หนึ่งร้อย ล้าน และป่วยติดเตียง เขาผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้อย่างไร ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้เลยนะครับ พี่แดงกัลป์ชัยอารีสินพิทักษ์ครับ ต้อนรับพี่แดงนะครับเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Life ครับพี่สวัสดีครับพี่แดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับว่าพี่แดงเนี่ยออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลย พี่แดงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ตอนนี้หกสิบเก้าครับ
ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายการสร้างวินัยเนี่ยยากกว่าในสมัยตอนอายุน้อยๆไหมครับพี่แดงการออกกำลังกาย
ยากกว่าครับ เพราะว่าด้วยอายุมากขึ้น
อืม ครับ
ปกติแล้วตามทฤษฎีเนี่ยคนอายุสี่ห้าสิบเนี่ยกล้ามเนื้อจะรีบลงแล้ว
อ่าครับ
ตอนนี้เราเหมือนกับมาฝืนฝืนธรรมชาติ
ครับ
เพื่อด้วยการออกกำลังกาย ก็ทำให้อยู่ทรงตัวแล้วก็ก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น
อืม ค่อยๆใหญ่ขึ้น
ใจก็จะสู้พวกวัยรุ่นไม่ได้
แต่ว่าอย่างอายุหกสิบเก้าแปลว่าเราต้องออกหนักขึ้นกว่าสมัยอายุน้อยๆไหมครับ
ต้องออกมากกว่าครับ เพราะว่าด้วยด้วยสุขภาพด้วยกล้ามเนื้อต่างๆ
อ่า ครับ
ก็ต้องเอ่อทำอะไรที่มันมากขึ้น
อย่างพี่แดงเนี่ยปกติตอนนี้ออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงครับพี่แดง
อาทิตย์หนึ่งประมาณ ห้าหก วัน วันละประมาณ สองสาม ชั่วโมง
สองสาม ชั่วโมง
ครับ
อายุ หกสิบเก้าไม่เหนื่อยเกินไปเหรอครับพี่แดง
ครับ เอ่อออกไปนานๆมันกลายเป็นความเคยชินกลายเป็นปกติ
อ่า
ก็อาจจะเอ่อเล่น bodyweight ยก weight ประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าแล้วหลังจากนั้นก็มาเดินเดินชัน
ครับ อืม ครับ
เดินเพื่อ burn
อืม
burn ไขมันให้ออกไป
ครับก็คือ
อีกประมาณสามสี่สิบ นาที
รวมทั้งหมดก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องออกกำลังกายมากกว่านี้
ครับ ครับ
ก่อนที่พี่แดงจะมารักตัวเองขนาดนี้ มารักสุขภาพออกกำลังกาย เห็นว่ามีปัญหาในชีวิตมาก่อน ปัญหาเรียกว่าเป็นวิกฤต
ครับ
เป็นหนี้ อยากให้พี่แดงเล่าเรื่องนี้หน่อยครับพี่
ครับ ก็ในช่วงที่ตอนอายุประมาณ สี่สิบ กว่า ตอนปี สองห้าสี่ศูนย์
ครับ
ผมเองผมเป็นนักธุรกิจทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่ที่พัทยา
ครับ
ก็ สี่สิบสาม ไร่ประมาณ สองร้อย กว่าหลังคาเรือน มูลค่าโครงการประมาณ สี่ห้าร้อย ล้าน งั้นเราจำเป็นต้องกู้เงินกับธนาคารกับไฟแนนซ์มา
ครับ
มาเพื่อบริหารโครงการไป
อืม
นี่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ธุรกิจต่างๆมีปัญหามาก เพราะว่าธนาคารกับไฟแนนซ์ต่างๆ ล้มไป ห้าสิบ กว่าแห่ง ผมก็อยู่ในจำนวนนั้นด้วยครับ
เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นด้วยครับ
ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าธนาคารระงับสินเชื่อทุกอย่าง ปัญหาก็จะเกิดขึ้น เพราะเราขาดสภาพคล่องในการบริหารงาน
อืม ครับ
งั้นปัญหาต่างๆตามมาเยอะมาก ลูกค้าในโครงการก็ฟ้อง เจ้าหนี้ก็ฟ้อง แบงก์ก็ฟ้อง ร้านค้าก็ฟ้อง ทุกอย่างฟ้องหมด
ครับ
มันไม่มีทางออกจริงๆ
แล้วตอนนั้นเราดีลกับปัญหานี้ยังไงได้บ้างครับพี่แดง
โดยความเป็นจริงเนี่ยทุกคนอยู่ในสภาพเดียวกัน ไม่สามารถช่วยใครได้
อ่าเนาะ
ต่างคนต่างก็จะมีปัญหามันอยู่ที่ว่าใครจะมีภูมิต้านทานได้มากกว่ากันใครมีความอดทนได้มากกว่ากัน
ครับ อือฮึ ครับพี่
เพราะในช่วงนั้นก็มีคนฆ่าตัวตายก็เยอะมาก เพราะว่าไม่มีทางออกจริงๆ เราจะรู้ถึงความรู้สึกตรงนั้นจริงๆว่า
ครับ
ไม่มีทางออก งั้นคนที่มีภูมิต้านทานต่ำที่ไม่ได้อดทนมากพอ ก็อาจต้องยอมจบชีวิตตรงนั้นไป เพื่อจบปัญหา
ครับ เพื่อจบปัญหาไปเลย
ครับ
เห็นว่าพี่แดงก็เกือบเคยคิดถึงขั้นนั้นด้วย
ใช่ ความรู้สึกตรงนั้นมันเกิดจริงๆ
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกเลยปรึกษากับคนในครอบครัวภรรยาว่าจะทำไงต่อ ถ้าก็ต้องอดทน เพราะว่าก็มีลูกแล้วอยู่สองคน ก็ต้องอดทนตรงนี้ไป
ครับ
ก็เลยต้องกัดฟันแก้ปัญหาด้วยการค่อยๆยอมรับความเป็นจริงว่าอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้เกิดไป
อืม เห็นว่าหลังจากตอนนั้นปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้คือปัญหาหนี้สิน ลามไปถึงว่าตัวเองเป็นปัญหาสุขภาพให้กับพี่แดงด้วย
ช่วงนั้นน่ะที่มันมีปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีทางออก ความเครียดก็เกิดขึ้น
อือฮึ
พอความเครียดเกิดปุ๊บมันก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลง
ครับ
ก็ตอนนั้นก็กลายเป็นอัมพาตไปเลย คือนอนนอนแบบขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้ ยกมือยกแขนไม่ได้
ครับ นานไหมพี่แดงที่แบบขยับ
ประมาณสามวัน
สามวัน
ในช่วงนั้นหมอบอกว่าเนื่องจากความเครียดทำให้ไวรัสลงตับ
ครับ
ทำให้เกิดน็อกร่างกายเราน็อกไปเลย ก็เลยในความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นว่าถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ย
สามวัน ครับ
ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆตรงนี้ได้
ไม่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยใช่ไหมครับพี่แดง
ไม่เคยครับไม่เคย
แล้ว ตอนที่แบบเป็นแบบนั้นขึ้นมารู้สึกอะไรตอนนั้นพี่
พอความเครียดเกิดขึ้นแล้วเรามีเราเป็นสภาพเป็นอัมพาตไปเนี่ย เราคิดเลยว่าถ้าสุขภาพร่างกายเป็นแบบนี้เนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้แน่งั้นสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด
อ่า
ก็เลยคิดในใจว่าถ้าฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะพยายามดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพ
โอ้ อันนี้ถือว่าโชคดีมากป่ะครับพี่แดง เพราะว่าหลายคนบางทีถ้าสมมติว่าเป็นอัมพาตไปอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่มีโอกาสได้แก้ตัว พี่แดงเลยใช้โอกาสนี้กลับมาแก้ตัวแล้วก็รักสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ครับก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้เรา
ครับพี่
มีโอกาสมีสภาพร่างกายที่ดี
ถือว่าเราโชคดีมากนะครับ พี่แดงครับเห็นว่าตอนนั้นที่พี่แดงบอกว่านอนป่วยไม่สบายสามวัน
ครับ
ขยับตัวไม่ได้เลย ทำยังไงให้ถึงแบบค่อยๆกลับมาดีครับพี่
พอหลังจากที่ความเครียดลดลงไป ร่างกายก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเริ่มขยับตัวได้
ครับ อือฮึ
พอหลังจากที่ขยับตัวได้เนี่ย เริ่มลุกขึ้นมาได้ พอลุกขึ้นมาได้ปุ๊บก็พยายามออกกำลังกายด้วยการเดิน เดินช้าๆ
ครับ
ค่อยเดินช้าๆไปเรื่อยๆ วันวันเว้นวันวันวันทำทุกวัน
ครับ
พอหลังจากที่เราเดินทุกวัน ร่างกายก็เริ่มฟื้นตัวขึ้น
อ่า
พอเริ่มฟื้นตัวขึ้นเนี่ย เริ่มเดินเร็ว
ครับ
พอเดินเร็วได้เราก็เริ่มจ็อกกิ้ง ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเดินประมาณสักห้าร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโล พอหลังจากนั้นก็จะเพิ่มความเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ
เพิ่มระยะไปเรื่อยๆ อยากให้พี่แดงย้อนไปอีกนิดนึงครับพี่ สมมุติว่าสามวันพี่แดงเนี่ยนอนแบบขยับตัวไม่ได้เลยวันที่สี่วันที่ห้าที่พอเริ่มขยับตัวได้
ครับ
เริ่มสื่อสารกับภรรยากับลูกได้เนี่ย ตอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับพี่แดง
ในช่วงนั้นเนี่ยก็ความเครียดมันลดลงไปแต่ก็ยังยังไม่มีทางออก ก็ยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้
ครับ
แต่ก็จะเน้นเรื่องสุขภาพก่อน ก็ยังไม่คิดอะไร ก็ด้วยการออกกำลังด้วยการเดิน เดินช้าๆ ค่อยๆขยับตัวเดินช้าๆ ให้ร่างกายดี
ที่บ้านที่บ้านเลย
ที่บ้านที่บ้านก่อน
ครับ
เพราะหลังจากที่ออกกำลังกายที่บ้านได้ปุ๊บก็ออกมาเดินข้างนอก เดินนอกเสร็จก็ไปเดินตามสวนสาธารณะบ้างอะไรบ้าง
และตอนนั้นสุขภาพต้องขอถามพี่แดงหน่อยละกันว่าสุขภาพของสุขภาพจิตใจของครอบครัวเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่แดงก็เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว
ความรู้สึกคงไม่ต่างกัน
ครับ
ก็คงจะแย่ๆพอกัน เพียงแต่ว่าต้องมีความอดทน ก็คือต้องอดทนอย่างเดียว
อืม ครับ
อดให้ได้ทนให้ได้เท่านั้นเอง
จับมือกัน
จับมือกันทน
สี่คนมีกันอยู่สี่คนครับพี่แดง
ครับ ครับครับ
ในฐานะที่พี่แดงนะครับเคยผ่านวิกฤตชีวิตแบบนี้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อเรื่องของหนี้สินเรื่องของสุขภาพและตอนนี้อยากจะให้พี่แดงเนี่ยพูดกับคุณผู้ชมนะครับว่าอยากจะแนะนำให้เขาผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นได้อย่างไรได้บ้างครับ
โดยความเป็นจริงของคนเราเนี่ย ถ้ายินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่มี แค่แค่นี้ก็มีความสุข อันนี้คือตกผลึกจาก เมื่อก่อนที่ไม่ได้คิดตรงนั้น
จากตัวเองเลย
จากตัวเองเลยว่ายินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งมีแค่นี้ความสุขเพราะจริงๆคนเราเกิดมาทุกคนมีความสุขเท่ากัน
ครับ
อยู่ที่การบริหารความสุขของเราแต่ละคนคนรวยคนมีฐานะคนมีตำแหน่งก็มีความทุกข์ตอนเนี้ยมันมีเรื่องครอบครัว
ครับ
สุขภาพจิตสุขภาพกายการงานการเงิน
อืม
งั้น ส่วนต่างๆส่วนผสมของห้าอย่างเนี้ยถ้าเราบริหารให้เป็น ความสุขก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าบริหารไม่เป็นความทุกข์ก็ตามมา
ครับ
อย่างเช่นเราต้องการมีฐานะต้องการเงินไม่ได้ห่วงเรื่องครอบครัวไม่ได้ห่วงเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิต งั้นคุณได้เงินแต่ครอบครัวมีปัญหาสุขภาพกายมีปัญหาสุขภาพจิตมีปัญหา
อืม ทุกอย่างก็ทุกข์ไปหมดเลย
ทุกอย่างมันก็ทุกข์เขาก็ทุกข์เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาได้แต่เขาก็ทุกข์
ครับ
งั้นคนสมมติคนทำงานหรือกรรมกร ถ้าบริหารในสิ่งที่ห้าสิ่งนี้ได้
เขาก็มีความสุข
เขาก็มีความสุขเห็นไหมเขาก็ยัง
เนาะ
happy ยังยิ้มได้อะไรได้เขามีความสุขความสุขอยู่ที่ใจความสุขอยู่ที่ความพอดีของเราเพราะทุกคนอยู่ที่บุญวาสนาอันนี้พูดกันตรงๆว่าอยู่บุญวาสนา
ครับ ครับ อืม
ถ้าคุณไม่มีบุญคุณไม่มีวาสนาคุณก็ ไม่ได้โตไปกว่านี้หรือไม่ได้ดีอะไรไปกว่านี้แต่ทำไงให้เรามีความสุขตรงนี้ต่างหากอย่างที่เขาบอกว่ายินดีในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่มีความสุขก็จะเกิดขึ้น
ครับ อา ถ้า ครับ ใช้ระยะเวลานานไหมครับพี่แดง หลังจากที่สมมุติว่าเรานอนมา สาม วันกว่าจะกลับมารู้สึกว่าสุขภาพดีเหมือนเดิม
ประมาณสองสาม เดือน
แล้วตอนนั้นคนในครอบครัวพี่แดงเห็นว่ามีทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสองคน
ครับ
มีการพูดคุยช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็ได้แต่ อดทน
อืม
เพราะปัญหาต่างๆมันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ใช้เวลาเป็นตัวแก้ปัญหา
ครับ
แล้วก็พอดีมีเพื่อนกัลยาณมิตรแนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อจรัญ
ครับพี่
ที่วัดอัมพวันสิงห์บุรี
อือฮึ
ก็เลยไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อจรัญสมัยนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านแค่สอนให้เดินจงกรมด้วยการเอามือไขว้หลังแล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดินไปสี่ก้าวสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น
ทำไมครับ ครับ
แขนแขนนี่เจ็บแบบเจ็บแบบ เจ็บแบบน้ำตาเล็ดมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อเหมือนโกหกอ่ะแล้วก็หยุดยืนนิ่งนิดนึง
ครับ อืม
จิตใต้สำนึกกับความรู้สึกมันบอกเลยเป็ดไก่บินมาเป็นฝูงเลยความรู้สึกตรงนั้นมันฉุกคิดก็ได้ว่าสมัยเด็กๆเราเป็นครอบครัวคนจีนพ่อแม่ก็เชือดเป็ดเชือดไก่ผมเป็นคนหักปีกกับขาให้ไขว้กันไม่ให้หนีทำให้ความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้นเลยว่าโอ้สิ่งที่เราทำเขาเจ็บ
ครับ
เจ็บขนาดนี้เลยก็เลยอธิษฐานจิตว่าในมามาปฏิบัติธรรมแปดวันเจ็ดคืน ก็จะขอส่งบุญกุศลให้เราทำกับเป็ดไก่ไว้เนี่ยไม่มีเจตนา
ครับ
เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่
อือฮึ
งั้นก็ขออโหสิกรรมแล้วก็จากนี้ไปก็จะทำแต่สิ่งที่ดีๆสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็จะแผ่บุญให้กับเป็ดไก่ตลอด
ครับ กับที่ผ่านมาที่
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังแผ่ให้อยู่
ยังแผลให้อยู่
ครับ
นี่เอาจริงๆนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยเป็นความน่ากลัวเลยนะ <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เอ่อเคยมีเพื่อน ชวนไปปฏิบัติธรรมอันนี้ผมก็กลัวไม่กล้าไปพี่แดง มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมครับว่าถ้าใครกลัวอยู่เนี่ยแล้วอยากอยากให้เชิญชวนเขาไปปฏิบัติธรรมครับพี่
ครับ จริงๆสมัยก่อนผมเองก็เหมือนเป็นนักธุรกิจ
อืม
ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เชื่ออะไรเลย
อืม ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาสำเร็จตลอด แล้วทำอะไรที่มันได้เงินง่ายๆทุกอย่าง
อืม ครับ
งั้นเรื่องความเหลือเชื่อนี้เราก็ไม่เชื่อ จนถึงจุดหนึ่งที่ชีวิตเราตกต่ำแล้วเราหาทุกข์จนเห็นธรรมจนมาปฏิบัติธรรมแล้วเรารู้เลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นอะไรที่จริงเหมือนเหมือนเขามาบอกเราด้วยความรู้สึกจริงๆว่าเราเป็นหนี้กันอยู่นะเราต้องใช้หนี้เขานะ
อืม อา ครับพี่
ไอ้นี่เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตผม
อื้อฮือ
จาก ขวามาเป็นซ้ายเลย
เหมือน
คือพลิกชีวิตเลย
เรื่องจริง Night Life